สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วจ้า จะมาชวนพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆแบบทูโทนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครชอบสไตล์นี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราตัดริบบิ้นนะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ จะสลับสีก็ได้หรือว่าไม่สลับก็ได้นะคะ ความยาวอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะคะ จ้า จากนั้นเราก็พับริบบิ้นลงได้เลยค่ะนะคะ อยู่ที่ความยาว สิบเซนติเมตรนะคะ โดยประมาณเนาะ สิบเซนติเมตรนะคะ อ่า ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นฐานสี่กันเลยจ้า เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม โดยเราจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนนะ ด้านที่สั้นอยู่ด้านบนนะคะ อ่า จากนั้นเส้นที่สี่นะคะ สอดเข้ามาตรงนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็รวบอีกด้านหนึ่งเข้ามาในช่องเลย จัดริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ อ่า ริบบิ้นจะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้นเราจะใส่เหรียญลงไปนะคะ อืม พับเส้นสั้นลงมานะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่ เส้นที่สี่เราจะทำการสอดนะคะ เห็นไหมคะ พับเส้นที่หนึ่ง สอดเส้นที่สอง แบบนี้ เห็นไหมคะ น้องก็จะสานกันแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ พลิกชิ้นงาน เก็บเส้นสั้นนะคะ สอดเก็บเส้นสั้นให้เรียบร้อยเลยค่ะ สอดเก็บเลยนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ สอดเก็บเส้นสุดท้ายจ้า อ่า จากนั้นนะคะ พลิกชิ้นงานอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พลิกแบบนี้นะคะ อ่า ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เหมือนเราพับลงมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิก พลิกริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด อ่า ลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ จากนั้นทำการดึง ดึงให้น้องกระชับก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดทีหลังเนาะ เส้นที่สอง อ่า พลิกแบบนี้ เหมือนเราดันลงมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็อีก มือขวาเราก็จับ พลิกหงายแบบนี้นะคะ ทำเป็นเหมือนโบนะคะ จากนั้นก็สอดเนาะ ค่ะ ดึง ค่ะ เส้นที่สามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พลิกน้อง สอด อ่า เส้นสุดท้ายนะคะ พลิกลงมา จากนั้นก็พลิกน้องนะคะ สอด โอเค เมื่อเราได้ ทั้งสี่เส้นแล้วเราก็ ดึงริบบิ้นนะคะ ให้กระชับนะคะ จัดริบบิ้นให้น้องกระชับเนาะ ค่ะ อ่า เมื่อเราได้ทั้งสี่มุม ที่กระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะ ขึ้นตัวกลีบน้องนะคะ อ่า โดยเส้นแรกนะคะ พับน้องมา แบบนี้นะคะ สีม่วงก่อนเนาะ พับน้องลงมา จากนั้น พลิก ข้างบน นะคะ เอาใหม่ พับน้องลงมา หมุน แบบนี้ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการสอด สอดน้องได้เลย ค่ะ แบบนี้ อันนี้ กลีบที่หนึ่งนะคะ กลีบที่สองเนาะ ค่ะ ทำเหมือนเดิม พลิกน้องเข้ามา พลิกแบบนี้ นะคะ จากนั้นก็สอดนะคะ เส้นที่สามนะคะ พลิกน้องมา พลิกน้องมาด้านขวาเนาะ จากนั้นก็ บิดน้องมาด้านหน้านะคะ แล้วก็สอด ค่ะ เส้นสุดท้าย อ่า พลิกน้องมาด้านขวา บิดน้องขึ้นด้านหน้านะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ทำการสอด เมื่อเราได้ทั้งสี่แล้วนะคะ เราก็จัดให้มันให้ให้ให้แต่ละเส้นเท่าๆกันเนาะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำอีกกลีบหนึ่งนะคะ โดย บิดริบบิ้นนะคะ พลิกริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ครั้งที่หนึ่งนะ แล้วก็พลิกริบบิ้นมาด้านหลังครั้งที่สองให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการสอดนะคะ ใต้เส้นสีม่วงเลยนะ ใต้ช่องด้านหลังช่องของสีม่วงนะคะ น้องก็จะโผล่มาอีกด้านหนึ่งเนาะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้อ่า ต่อไป ก็พลิกนะคะ ครั้งที่หนึ่ง พลิกครั้งที่สอง นะคะ สอด ลักษณะแบบนี้ เส้นถัดไปนะคะ พลิก บิดไปข้างหลังครั้งที่หนึ่ง บิดไปข้างหลังครั้งที่สองนะคะ สอด เส้นสุดท้าย บิดครั้งที่หนึ่ง นะคะ แล้วก็บิดครั้งที่สอง
เติมน้ำมันหน่อยหนึ่งขวด
จากนั้นก็ทำการสอดนะคะเส้น
เติมเสร็จแล้วชิ่งหนีเลย
<laughs> เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้บอกให้ตัดริบบิ้นเนาะ อ่า โทษทีนะคะ เราต้อง ตัดก็ได้ ตัดเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ใครจะสอดเก็บเพื่อความแน่น ก็ได้นะคะ อ่า เราก็สอดเก็บเนาะ สอดเก็บดีกว่าเพื่อความแน่นนะคะ เพื่อความ ลักษณะแบบนี้เลย ค่ะ อ่า เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ตัด น้องริบบิ้น นะคะ ตัดชิดเลยนะ หรือว่าใครจะเหลือไว้ก็ได้นะ แล้วแต่เลย ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้ลูกปัดเนาะ ใช้น้องลูกปัดนะคะ ตกแต่ง ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เลยนะ แล้วแต่เลย อ้าว โทษที นี่ลักษณะแบบนี้เลย ใช้ปืนกาวใช้กาวร้อนเนาะ ติดนะคะ ค่ะ นะ อ้าว ติดลูกปัดแล้วดูสวยมากเลยนะ <laughs> ติดลูกปัดแล้วดูสวยมากเลย แต่ติดลองติดสิ ค่ะ พอดีอีกสองอันทำไว้แล้วเนาะก็เลย เดี๋ยวรอรอติดลูกปัดพร้อมกัน ค่ะ อืม เสร็จแล้วจ้า ก็จะได้เหรียญโปรยทานออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ